พิชิตเบาหวานชนิดที่สองนะฮะ ลดพุงถาวร ย้อนวัย ห้า ปี ลดน้ำตาลสะสม ลดสมองตีบ ฟื้นฟูอัมพฤกษ์อัมพาต ผลไม้ต้านเบาหวานมีอะไรบ้าง หนึ่ง ฝรั่ง สอง ลูกหม่อน แตงโม บลูเบอร์รี่ก็ได้ อะโวคาโดเนี่ยสู้เบาหวานมาก เมล็ดแฟลกซ์ เมล็ดเจีย psyllium husk ชามัทฉะ บีทรูท แอปเปิ้ล บรอกโคลี หน่อไม้ฝรั่ง เมล็ด cacao แท้ มะกอก พริกหวาน ปั่นรวมกับโปรตีนพืช แล้วก็กินแทนมื้อเย็น สาเหตุที่คนอ้วนลดน้ำหนักไม่สำเร็จ เพราะว่ากินอาหารผิดประเภท แล้วเราก็หิวอยากกินจุกจิก แล้วเราก็น้ำตาลตกกินอาหารที่กากใยต่ำ กินอาหารที่โปรตีนต่ำ เราก็ไปหาน้ำตาลแป้งของทอดน้ำหวานกินถูกไหม อยากลด ห้า หรือ สิบ กิโลแล้วห่างไกลมะเร็งลำไส้ ห่างไกลเบาหวาน อิ่มนาน ขับถ่ายดี ทุกมื้อต้องมีกากใย สามแหล่งจากพืชผักผลไม้ หรือถั่วเปลือกอ่อน ถั่วเปลือกอ่อนเนี่ยกากใยสูง โปรตีนสูง วิตามินเกลือแร่สูง งานวิจัยพบว่าทำให้คุณลดความเสี่ยงจากภาวะแทรกซ้อนของเบาหวาน ไม่ว่าจะเป็นสมองตีบหัวใจวาย ถ้าคุณเป็นเบาหวาน หัวใจวายง่าย มะเร็งชอบ สมองตีบแตกอุดตันชอบ สูตรถั่วพิชิตพุง เบาหวาน โรคอ้วน ความดันไขมันท้องผูก มะเร็งลำไส้ คือการกินข้าวถั่ว ถั่วหลากชนิด ถั่วเหลืองนี่คือ the best โปรตีนสำหรับการสู้มะเร็งเต้านม เนื้องอกในมดลูก ถั่วขาวเนี้ยลดน้ำตาลในเลือดดีมากนะครับ ถั่วที่สาม ถั่วแดง ถั่วที่สี่คือถั่วลูกไก่ อันนี้แมงกานีสสูง มีเกลือแร่สูงมาก ถั่วขาวเนี่ยมันมีสารลดการดูดซึมน้ำตาล ส่วนถั่วเหลืองเนี่ยมันมีไอโซเฟลโวน มีไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งไฟโตเอสโตรเจนมันดี มันสู้มะเร็งเต้านม มันสู้วัยทอง มันลดอาการวัยทอง ห้า คือถั่วดำอสุกิ อันนี้แป้งย่อยยากสูง กินแล้วอิ่มนาน แล้วอะไรที่สีดำๆเนี่ยมีประโยชน์นะครับ มีสารพฤกษาเคมีเยอะ ต่อไปคือถั่วเขียว แล้วก็ถั่วเลนทิล แล้วก็ไอ้เม็ดเล็กๆก็คือถั่วข้าวขี้นัว เป็นแปดถั่วด้วยกัน พิชิตพุงหายจาก stroke ไขมันในเลือดลดไป สองถึงสามร้อย หน่วย แล้วก็สามารถหยุดยาเบาหวานได้นะครับ คุณต้องตัดแป้งเหล่านี้ออกไปจากชีวิต แป้งต้องห้ามในเบาหวาน โรคอ้วน ไขมัน ความดัน กรดไหลย้อน พุงใหญ่ หรือคนที่กลัวการความแก่นะครับ อันนี้สารเอเจสโคตรสูง ต้องห้าม หนึ่ง ปาท่องโก๋ กินแล้วหัวใจวายเร็วมาก เวเฟอร์ โดนัท โดนัทก็คือแป้งเอาไปทอด แป้งที่มีไขมันเลวอยู่แล้ว ที่มีครีมอยู่แล้ว แล้วก็เอาไปทอดนะครับ สารแก่เนี่ยมันมาจากน้ำตาลบวกโปรตีนหรือไขมันผ่านความร้อน ดังนั้นปาท่องโก๋คืออะไร แป้งไปทอดในน้ำมันเก่า โดนัทคือแป้งไปทอดในน้ำมัน เวเฟอร์ก็คือแป้งเอาไปทอดอีกเหมือนกัน แล้วอาจจะไปอบรีดน้ำมัน แต่ก็ไม่ได้ช่วยนะกะหรี่ปั๊บ ขนมเปี๊ยะ ซาลาเปาทอด กินไปแล้วระบบเผาผลาญหยุดทันที คุกกี้ บราวนี่ มันอบแย่เหมือนกัน อยากผอมถาวรหายจากเบาหวานแบบขาด ง่ายๆเลยเพียงแค่เพื่อนๆเพิ่มการเคลื่อนไหวร่างกาย เอาแค่หลังมื้ออาหารนะอันนี้มีงานวิจัยเขาบอกว่าการที่เรานะครับเดินเพียงแค่วันละ ยี่สิบห้า นาทีทุกวันช่วยลดเบาหวานได้ ช่วยทำให้คุณอายุยืนได้ แบ่งเป็นเดิน แปด นาทีหลังมื้ออาหารหรือ สิบ นาทีได้ก็ดีนะครับแค่นี้คุณก็ลด post prandial glucose คุณได้ คือน้ำตาลในเลือดหลังรับประทานอาหาร สูตรโปรตีน พิชิตพุง พิชิตเบาหวาน ป้องกันกล้ามเนื้อฝ่อกระดูกบางกระดูกพรุน กินโปรตีนแบบไหนยังไงเท่าไหร่เมื่อไหร่ให้ผอม อันดับแรกคือคำนวณโปรตีนของคุณให้ได้ก่อน อันที่สองพอคุณได้น้ำหนักและอายุลงมาแล้ว เราต้องประเมินว่าถ้าฉันอายุเลขสามเอาน้ำหนักตัวเนี่ยไปคูณอย่างน้อยเลย หนึ่งจุดห้า กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม กินถี่ขนาดไหนแบ่งเป็น สาม มื้อ สูงวัยเนี่ยอย่า ไอ เอฟ โหดมาก ถ้าจะเพิ่มกล้ามเนื้อนะ แต่กินให้มันชิดๆกัน เราเอาตัวเลขที่เราได้มาไปหาร สาม ยิ่งสูงวัยยิ่งต้องกินโปรตีนมาก มันมีงานวิจัยเป็นแบบ Meta Analysis เขาพบว่าสูงวัยที่อายุยืนต้องกินโปรตีนประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ด กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม แบ่งออกเป็น สาม มื้อนะครับ ใครหาโปรตีนไม่ได้ก็พิมพ์ว่าโปรตีนพืช เครื่องดื่มต้องห้ามเป็นเบาหวานไขมันความดัน ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด น้ำอัดลมทุกชนิดดื่มแล้วไม่หายจากเบาหวาน ไม่มีทางผอม เลิกชาหวาน เลิกกาแฟหวาน เลิกนมเปรี้ยว เลิกนมช็อกโกแลต เลิกนมสตรอเบอรี่ เลิกนมถั่วเหลืองหวาน เลิกน้ำผลไม้อัดกล่อง เลิกน้ำผลไม้สำเร็จรูป เลิกน้ำผลไม้แยกกาก สกัดเย็น น้ำสมุนไพรหวานๆ เลิกน้ำย่านางหวาน น้ำมะพร้าวหวาน เครื่องดื่มเกลือแร่หวานๆนะครับ และน้ำวิตามินหวานๆ ระวัง หายขาดจากเบาหวาน ไขมันพอกตับ พุงหนาน้อย แบนราบตลอดชีวิต สิ่งที่คุณต้องฝึกทำให้ได้ทุกวันก็คือ ไอ เอฟ Intermittent Fasting แต่เราไม่ต้องอดนานนะ คุณอดแค่ สิบสอง ชั่วโมง แล้วกิน สิบสอง ชั่วโมง สาม มื้อก็ได้ หรือคุณจะอดอาหาร สิบ ชั่วโมง แล้วกินอาหาร สิบสี่ ชั่วโมง หรือเพื่อนๆจะอด สิบสี่ ชั่วโมง แล้วกิน สิบ ชั่วโมง ก็ไม่แย่ หนึ่งสำคัญที่สุดสำหรับวิตามินผู้ป่วยโรคเรื้อรังทุกโรคคือวิตามิน ดี สาม และ เค สอง วิตามิน ดี สาม เค สอง ควบคุมกระบวนการการสร้างการทำงานของยีน เขาเรียกว่า genetic expression มากกว่า สองถึงสามร้อย ยีน วิตามิน ดี สาม เป็น master of hormone เป็นฮอร์โมนพระราชาอันหนึ่งที่ควบคุมตั้งแต่สมองจรดเท้า ตั้งแต่อินซูลิน ตั้งแต่การนอน ตั้งแต่อารมณ์ ตั้งแต่ระบบเผาผลาญ การเก็บไขมัน กระดูก ภูมิคุ้มกันนะฮะ เรื่องของเบาหวาน เรื่องของมะเร็ง เรื่องของเนื้องอก เรื่องของแคลเซียม เรื่องของสมอง แทบจะทุกเซลล์ที่มีนิวเคลียส ทุกเซลล์ในร่างกายตอบรับต่อวิตามิน ดี สาม ลด สาม เดือน ยี่สิบ โล แล้วหายจาก stroke แล้วหายจากเบาหวาน ก็คือเขาเสริม ดี สาม เค สอง แมกนีเซียมคีเลต โอเมก้า สาม สังกะสีและเกลือแร่จำเป็น โคเอนไซม์ คิว สิบ นี่คือสิ่งที่เขาทำจริง แล้วเขา สาม เดือนลด ยี่สิบ โล ไตรกลีเซอไรด์จาก สาม ร้อยสี่สิบ เหลือแค่ เจ็ดสิบสี่ off ยาเบาหวานหมดเลย แต่ที่สำคัญเห็นไหมว่าเขาไม่กินอาหารสีแดง แล้วเขาเดินวันละ ห้าพันเก้าร้อย ทุกวัน จดทุกข้อแล้วเอาไปลงมือทำ